สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวอาทิตยาไกรทุกข์ โรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดนนทบุรี ขอนำเสนอโครงงานสิ่งประดิษฐ์สมองกลฝังตัว เรื่องเรือนเพาะถั่วงอกอัตโนมัติ Super Bean ที่มาและความสำคัญ เนื่องจากโรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดนนทบุรี จัดการเรียนการสอนให้กับนักเรียนบกพร่องทางการได้ยิน และนักเรียนที่บกพร่องทางสติปัญญา โดยเน้นให้นักเรียนมีความรู้ในการประกอบอาชีพต่างๆ เพื่อเพิ่มรายได้ให้กับนักเรียน ทางโรงเรียนมีสวนผักเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้นักเรียนปลูกผักเป็นรายได้เสริม แต่ปัญหาที่พบคือ โรงเรียนมีพื้นที่จำกัด จึงทำให้เพาะปลูกพืชได้น้อย จากปัญหาที่เกิดขึ้น คณะผู้จัดทำจึงคิดประดิษฐ์เรือนเพาะถั่วงอกอัตโนมัติ Super Bean โดยมีลักษณะทรงแนวตรง ใช้เซ็นเซอร์วัดความชื้นในอากาศ ควบคุมการเปิดปิดของปั๊มน้ำ เพื่อช่วยประหยัดพื้นที่ในการเพาะปลูก และเสริมสร้างรายได้ให้กับนักเรียน หลักการทำงานของเรือนเพาะถั่วงอกอัตโนมัติ Super Bean สามารถรดน้ำโดยใช้ระบบคำสั่งการรดน้ำทุกๆ หก ชั่วโมง มีการเปิดน้ำเป็นระยะเวลานานถึง สาม นาที แล้วระบบจะปิดเอง และมีการบันทึกข้อมูลเป็นกราฟพร้อมสถิติลงใน Google Sheet สรุปผลการทดลองเรือนเพาะถั่วงอกอัตโนมัติ Super Bean สามารถแก้ปัญหาของโรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดนนทบุรี ที่มีพื้นที่จำกัดได้อย่างเหมาะสม โดยสามารถรดน้ำด้วยระบบคำสั่งการรดน้ำทุกๆ หก ชั่วโมง การเปิดน้ำเป็นเวลานานถึง สาม นาที แล้วระบบจะปิดเอง ทำให้ต้นถั่วงอกสามารถเจริญเติบโตได้ดี และเป็นการหารายได้เสริมให้กับนักเรียน